ไหมไหนก็
เล่น Obby Blush Canyon กัน นี่ครับทุกคน Obby Blush Canyon
นี่ก็ไก่อยู่
ผมตกแล้วอ่ะ ที่กูแล้วใครที่อยู่ในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เล่น Obby Blush Canyon ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เนี่ยทุกคนตกตลอด ตกไม่มีวันหยุดแน่นอน
คอควายคอคน คอระฆัง
มันยังทำไม่ได้อีกเหรอ
จอจานชอชิงชอช้างชอโซ่ชอกระเชอ
นี่ครับทุกคน ผมไม่รู้ผมจะได้ Facebook ตอนไหนนะทุกคน ยังไม่มี Facebook ยังมีแต่อีเมลอยู่เลยครับทุกคน
สองพันชอประกาศถุงหาง
ก็แบบว่า อันนี้อะครับทุกคน
ชอประกาศหุนหันอ่ะชอฐานเข้ามาลองชอมันโทหน้าผาลากไปเลยลูก
นี่ผมแต่งตัวแบบนี้นี่ผมอยากเป็น ครอบครัว Family Gas
ดอเด็ก
to Family Gas นะครับทุกคน ใครที่ว่าเล่น Roblox ในปี 2014 ก็น่าจะรู้แต่ผมเกิดปี 2016 อันนี้
อ้าวไม่ใช่
ใครที่จะรู้ก็ รู้ไปเถอะ
อ้าวยางลบไปไหนหมดนะ ยางลบไม่มีเลย
Roblox Blush Canyon
ลูกไม่ค่อยเก็บของอ่ะหม่าม้าจะไม่ไอ้นั้นแล้วนะ
King
เดี๋ยวต่อไปหม่าม้าจะไม่ซื้ออะไรให้ลูกแล้วนะถ้าลูกไม่รู้จักเก็บแบบเนี้ยหม่าม้าการเก็บไม่ไหวหรอกนะ
ครับ ครับ ตกไปพร้อมๆกันเลย โอ้ คลิปนี้10 นาทีได้ไหมครับ
ไม่มอง เด็ก ไปดาวเต่าหลังตุงเอาถุงแบก
1,262 บาทไปสนามบินภูเก็ต นะ ตอนเช้า
โอ้ยท่อดังจังเลย
ครับ
โอ้
นาคาอันดามันรีสอร์ทแอนด์สปา
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
คุณน้องสาลีอ่ะถูกมาก
ว้าว very well รัจูดัจูเด บูบาบี้บู บาบี้บาบูเบ เบลเบบี้เบล
แล้วข่าวมา
เบล เปียม
แต่เราไม่หันไปภูเก็ต
เปียม
ประหยัดเอง
แป๊บนึงนะคุณบ้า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  บ้าบ้าบ้า วู้ วู้
หอหีบใส่ผ้า ดอบิดาพ่อ
เค้กออฟเบ้ใครที่เล่น <laughs>
โฟกัสเก็บไอ้นั่นน้องไปทิ้งดิ ฐานมะละกอ
ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมไอคนที่มันไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอะไม่ว่าจะเป็นกางเกง เสื้อหรือผ้าเนี่ย มันยังไม่ใส่เลย และไอ้นี่มันก็ไม่ใส่กางเกงอีกทำไมคนสมัยนี้นี่มันแต่งตัวแบบ ทำไมคนสมัยนี้ในเกม ทำไมคนในเกม Roblox สมัยนี้นี่ทำไมแต่งตัวแบบ ไอ ตัวเงินตัวทองอะ Landing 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 แจ๋วแจ๋ววันนี้ พี่ฟานอยากดูพี่ชิกกี้กับเอ็นเจเปิดหน้าไหม นี่เอารีโมททีวีมาก่อน ชิกกี้เอ็นเจ
กระเป๋าพี่ปาล์มอยู่ไหนอะ กระเป๋าพี่ปาล์มอยู่ไหนอะ
ใช่กระเป๋าพี่ฟานอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเหรอ หรือว่าอยู่ไหน เดี๋ยวนั้นเราขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ชิคเก้นเอ็นเจ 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 เห็นไหม ชิคกี้เปิดหน้า อันนี้เมื่อกี้ผมไปเปิดทีวีให้น้องมาครับทุกคน น้องผมบอกว่าอยากดู คนเปิดหน้า น้องผมชอบดูคนเล่น Roblox แล้วก็ไปดู น้องผมก็เลยจะดูคนที่ว่ายูทูบเบอร์ที่น้องชอบผมยูทูบเบอร์ ที่ชอบไปให้เปิดหน้า เดี๋ยวผมจะพูดชื่อช่องให้นะครับว่าชิคกี้ NJ นะครับ มันคือช่องชิคกี้ NJ นะครับ นั่นก็คือช่องชิคกี้ NJ นะ อย่าลืมไปกด subscribe เขาด้วย ถ้า1 ล้าน sub เขาจะเปิดหน้าพี่ NJ ให้ดูด้วย ใครไม่กดติดตาม คุณก็ไม่ต้องอันนั้นเด็ดขาดเลย
กดไลค์การมาดูคลิปของพวกเราเนี่ยทุกยอดวิวทุกคอมเมนต์นะครับมีความหมายกับเรามากๆเลยต้องขอบคุณจริงๆนะครับน้องๆเฮ้ยเอาอะไรยังไงก็ตามนะครับ
1 ล้าน sub NJ จะเปิดหน้าให้คุณดู และก็ชิคกี้
คือว่าช่องของเราในตอนนี้ครับมันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนั่น ก็คือช่องของพวกเราในตอนเนี้ยโดน YouTube demonetize นะครับผมซึ่ง YouTube นะครับให้เหตุผลว่าช่องของพวกเราเนี่ย
ซุปเปอร์ซุปเปอร์สุไร วู้
harmful content minor ครับผม
ฮู้ 10 นาทีนะทุกคนอย่าลืมนะ
What ซึ่งอันนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ช็อกมากๆเลยสำหรับช่องพวกเราที่แบบว่าพยายามทำคอนเทนต์ที่แบบไม่มีคำหยาบไม่มีการแบบว่ารุนแรงอะไร
10 นาที10 นาที คลิปนี้ให้10 นาที brush
เรียกได้ว่าช่องของพวกเราเนี่ย feel หน่อมแนมสุดๆไปเลยถ้าเทียบกับช่องอื่นๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่องของเราดันโดน demonetize ด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งผมทั้ง NJ เนี่ยงงกันใจแตกกันเลย และหนักไปกว่านั้นนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเรามาบอกว่าช่อง Minecraft ช่องนี้นะครับโดน demonetize ไปแต่รู้ไหมครับว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นช่อง Roblox ของพวกเราก็โดนไปเหมือนกันครับช่อง Roblox ที่ชื่อว่า NJ Chicky และโดนด้วยเหตุผลเดียวกันคือ harmful content involving minor ครับผมคือแบบ What และเพิ่งจะโดนสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เลยครับผมตอนเที่ยงคืนตรงแบบว่าเที่ยงคืนเป๊ะๆเหมือนแบบว่าระบบ AI ตรวจจับแล้วก็แบบแบนทันทีอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนนะครับว่าช่องของพวกเราเนี่ยอย่างที่ทุกๆคนเห็นกันเลยเป็นช่องที่เรียกได้ว่าแบบว่าหน่อมแนมสุดๆแบบไม่น่าจะมีคอนเทนต์แบบ
เกือบไม่ได้แล้ว
harmful หรืออะไรแบบนี้เลยนะครับผมพวกคำยงคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ไม่ได้พูดในช่องด้วยซ้ำไปออกแนวเป็นช่องแบบแนวติงตองไปแล้วด้วยซ้ำครับผมตอนนี้แต่ว่าสุดท้ายนะครับกลับมาโดนแบบว่าโดน demonetize
งงงงกลายเป็นตาตาแตก
งงเหมือนกันตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับซึ่งจากที่ผมคาดเดานะครับอย่างว่าเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าระบบ
ไก่ตาแตก ผมอายุไม่ถึง13 ปีด้วยซ้ำทุกคนไม่มีเปิดไมค์ด้วยซ้ำ
เป็นระบบ ภาพหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าเพราะว่าในตอนที่เรา
เปิดไมค์เปิดไมค์
มันทำไมเรา
เปิดไมค์หน่อยครับ ทุกคนไม่เคยเปิด
ติดให้แล้ว
ไมค์ใน Roblox ไหม คุณเคยเปิดไมค์ใน Roblox ไหม
แม่
อู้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  อุ้ยอา
สวัสดีเขามาหาใครเหรอ
โอ้หวัดดีเจ้าหนูอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยแย่สิแต่คนแปลกหน้าเฮ้ยทุกคนฉันอยู่บ้านคนเดียวช่วยกันกดไลค์ภายใน3 วินาทีแล้วเรียกคุณแม่มาหาฉันหน่อย
ว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อยอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ไม่ ฉันไม่อยู่ด้วย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือจะต้องให้ฉันเรียกตำรวจไหม ฮะ
เอ้ยแย่แล้วมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยหนีก่อนแล้วกันว้า
แม่มาหาและลูกที่จริงชิกกี้แต่งตัวเป็นแม่ เพื่อที่จะทำคลิปไหมแฟน ตอนที่ว่าจะทำคลิปใช่ปะชิกกี้แต่งตัวเป็นผู้หญิง เป็นแม่ไง เพราะว่าทีมงานของชิกกี้ NJ ก็มีแค่ ชิกกี้กับ NJ กันแค่สองคน
ป๋าบอลชาวบ้านไมน์คราฟ ป๋าบอลตุงตุงตุงซาฮูร่า ป๋าบอลบรือบรือปาตาพิม ป๋าบอลลาเต้คาปูชิโน่ เพื่ออะไรเหรอ ป๋าบอลชาวบ้านไมน์คราฟ
เออชาวบ้านไมครับนี่จมูกยาวจริงๆป่าบอลทุงทุงทุงเอาป่าบอลไปล้อเลียน
ป๋าบอลตุงตุงตุง
บ่าวอามและป่าบอลได้ของดีจากพ่อมด
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยก็เพราะว่าออกนอกเส้น
ออกนอกเส้นไม่ได้นะคะวาวา ที่ได้ดัน
เอาตัวจริงมาแล้ว
โอน ไม่ได้ดัน
พี่กระดูกจับกระโดดนะ จะทุบหัว
จะทุบหัวให้มันตุยไปเถอะ แจ็คแป๊บโฮ แจ็คแป๊บโฮแอนไมครับสู้กับหมู10 นาที